อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผม
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนมทุกท่าน หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ พี่มีเพจขาย ไอ ดี เกม ROV มาแนะนำ ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบบาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี หน้าเพจนี้เลย เพจ TP SEVEN รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี ROV ราคาร้อน ย้ำ ราคาร้อนได้เงินทันทีหลังจากการขาย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ TP SEVEN รับซื้อขาย ไอ ดี เกมออนไลน์ จะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนะครับผม มาแล้ว ตุ่นมากระพอย บริการเติมเกมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุด เติมเกมราคามิตรภาพ ไม่มี refund เติมเข้าชัวร์ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริการเติมเกม ROV ใช้แค่ Open ไอ ดี ไม่ต้องกลัวโดนโกง กดที่รูปโปรไฟล์มุมซ้ายบน กดรูปฟันเฟืองและเลือก Open ไอ ดี คัดลอกส่งให้แอดได้เลย Open ไอ ดี ต้องมีแต่ตัวเลขเท่านั้น เพียงแอดไลน์แอดเติมไวจัดต้องมีแอดนำหน้าด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามเพจตุ่นมากระพอยเพื่อติดตามข่าวสารเกมใหม่ๆไว้ด้วยนะครับ ตุ่นมากระพอยให้บริการเติมเกมมากมายในราคาแสนถูก กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่หลงเข้ามาดูทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ เจ Channel กันอีกแล้วครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม ROV ในโหมด Carano Chess กันอีกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ คุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับผม แล้วเปิดมาก็มีฟอเรนติโนสองตัวพร้อมกับล็อกชิลสองอันครับผม โอ้จบแล้วพระเจ้าช่วยกล้วยปิ้ง ก็สำหรับนะครับผมเกมนี้ก็ได้มาเป็นไอเทมสองชิ้นแรกนะครับผม แล้วสองชิ้นแรกยังกะก๊อปวางนะครับ เดี๋ยวมาดูชิ้นถัดไปอาจจะเป็นสมุดเขียวหรือแรงเบเกอร์ก็เป็นได้นะครับผมสำหรับคอมโบในวันนี้นะครับ เราก็จะหนีห่างจากสัตว์ป่านี่ได้เกราะเกิดแล้วครับเพื่อนโคตรตึงของเหลืองส้ม เอ้า auto win บ่นี่ รอบที่สองฟอเรนสองดาว ครั้งแรกในชีวิต โอ้โหเหลือจะเชื่อ โอเคครับ ก็สำหรับนะครับคอมโบในวันนี้นะครับผมเราก็จะเล่นเป็นทางด้านของสี่ฟอเรนกับสาม Demon Hunter แล้วก็สี่ขวานครับคุณผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการแตกให้ผมด้วยนะครับ ไป ชิวๆไปก่อนเลยครับผม ก็ขออนุญาตใส่ล็อกชิลควบคู่ไปเลยแล้วกันครับ เอาเลือดให้เยอะที่สุดนะครับผม อืม อัพได้ อัพได้ เดี๋ยวถ้าชนะนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขาย อ่า เจ้าคิวเลนทิ้งนะครับ ไหวอยู่ ตัวเราแข็งปึกครับ แล้วก็มีเกราะเกิดด้วยนะครับผม โอเค อันนี้น่าจะติดหนึ่งในสี่สบายอยู่นะนะครับ เพราะว่าตัวแข็งตั้งแต่ต้นเกมเลยครับ แข็งปึกนะครับผม อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ที่ผมได้ฟอร์เรนสองดาว turn ที่สองจริงๆนะครับเนี่ย เหลือเชื่อ วันนี้มาดีนะครับผม มาดี อาจจะอัดรอบเดียวแล้วก็ผ่านเลยนะครับผม ไม่ต้องเยอะ ไม่ต้องแยะมากมาย รอบที่สี่ผมก็ อ่า ลงสามตัวพอนะครับผม อันนี้มีสมุดเขียว ยืนกลางไปเลย เดี๋ยวเดินเข้าไปแทงเลย โอเค ไม่เจอครับ สำหรับนะครับเผ่า อ่า สี่ฟอเรน สาม Demon Hunter นะครับ ก็เป็นเผ่าดึกดำบรรพ์นะครับผม มันทั้งอึดทั้งแรงอยู่แล้วนะครับผม ถ้ายิ่งช่วงนี้ที่นาคอสแรงๆนี่ได้เปิดสบายเลยนะ ถ้าไม่ได้เปิดก็ตัวใครตัวมันนะครับผม ต่อๆกันไป สี่ขวานก็ อ่า ให้ม้านะครับ เป็นตัวหลักอีกหนึ่งตัวนะครับผม แล้วก็มีเทนอีก โอ้ ตัว damage เยอะครับ สำหรับเผ่านี้นะครับผม คอมโบนี้นะ แต่ขึ้นอยู่กับของด้วยนะครับผม เราต้องการ damage หลักเนี่ยเป็นนาคอสนะครับ ที่รำได้นะครับ แล้วก็เทนฟาดนะครับผม แล้วก็ม้ายืนค้ำได้นะครับ ม้าเรามีเกราะเกิดใส่แล้ว โอ้ย มีเคียวด้วย สบายครับ ตอนนี้อืม อืม <coughs> ตอนนี้เราไม่มีพลังงานผมก็จะเอารอเรียวกับทูเรนมาช่วยก่อนนะครับผม หวังว่าไอเทมชิ้นถัดไปเนี่ยจะเป็นพลังงานครับ เจอทางด้านของฟลอเรนติโนยืนประชันหน้ากันอย่างนี้ เขาแทงเรามาแต่เราไม่เจ็บครับคุณผู้ชม แล้วผมขอแทงคืนได้ไหมเรียบร้อยครับ แทงคืนดับไปเลยครับ ดิ้นไปเลยนะครับณจุดๆนี้แล้วเขากำลังจะแทงอีกหนึ่งรอบ และผมก็แทงสวนไปก่อนครับ ดิ้นไปอีกหนึ่งรอบนะผม ไอตูเลนตัวนั้นก็ขยันเหลือเกินนะ ขยันยิงนะเพื่อน สวย มาแล้วครับ พลังงานของเรานะครับผม อืม อ่ะไปอลิสดีกว่า เอาน้องอลิสลงครับ ได้เป็นสอง support นะครับคุณผู้ชม ไป ตอนนี้ใช้นอร์แมนเป็นตัวหลักไปก่อนนะครับ เอาฟอร์เรนมาช่วยตัดเลือดนิดๆหน่อยๆนะครับผม อ๋อเจอบ้านนี้ฟอเรนติโนสองดาวครับ ไอเทมก็ ดีอยู่นะ ถือว่าดีอยู่นะครับผม แต่ว่าฟอร์เรนเขาโดนตัดเลือดผมแล้วแหละ อื้อหือโดนแทงคู่อย่างนี้ อ่า เรียบร้อย โอเค สวย ฮายาเตะนะครับ ยิงน้องอลิสเรานะครับ ไม่ตุยนะครับคุณผู้ชม ตุยเองเลยทีเดียว และนาคอสเราก็มาแล้วนะครับคุณผู้ชม เยี่ยมเลย อ่า อานาคอสลงดีกว่านะครับ ไปต่อๆนะครับผม อาดูอินสองดาวก็ได้อยู่ ไปครับเรื่อยๆ รอบที่หกนะ เอ้ยอะไรนะ รอบที่แปดเลเวลหกนะครับ เดี๋ยวก็ มา โอ้ย บ้านนี้เอาเราไม่ลงแน่ครับ เรียบร้อย น่าจะชนะ ต่อเนื่องอยู่นะ ถือว่าไอเทมมาดี มาดีเลยนะครับผม ถ้าไม่ติดล็อกชิวสองอันแรกนะครับ ปกติมันก็ไม่ได้ไอเทมสองชิ้นแรกอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าอันนี้มันสองชิ้นแรกก็ถือว่าได้ของดีนะครับ ถือว่าที่เหลือเนี่ยเป็นของดีนะครับผม ไม่นับของเสริมนะครับผม แอนเน็ตนี่ก็อัพ อัพเอาไว้ครับ จะได้ heal แรงๆหน่อย เพราะว่าน่าจะยังใช้นอร์แมนไปอีกสัก ห้าหก turn นะครับ น่าจะคุ้มอยู่นะครับ คุ้มกว่านะ โอ้ พระเจ้า โดนแล้ว ผมโดนบ้านนี้แหละนะครับผม น่าจะแพ้นะ อ่า อืม โดนเป่า ไม่แพ้แล้วมั้ง สวย เกือบหลับแต่กลับมาได้นะผม เพต้าเขาแรงจริง เอาฟอร์เรนผมล่วงเลย อืม ตอนนี้เรายังไม่เจอทางด้านของ Demon Hunter เลยนะครับคุณผู้ชม ไม่รู้หายหัวไปไหนนะครับผม สิบรอบแล้ว ยังไม่เจอเลย โอ้ มีทอยนะผม ให้นาคอสดีกว่ามั้งเนี่ย นาคอสน่าจะได้ลำนะ โอ้โห เราเรียกกับตูเลนอุตส่าห์ขายทิ้งแล้ว ยังกลับมาอีก เพต้าก็มา อ่า ลง สี่ฟอร์เล่นได้แล้วเนี่ย มา ถ้าเรา เอานอร์แมนออก เราก็จะได้นาคอสเปิดลำได้ แต่ว่า นี่ไม่เอาดีกว่า อันนี้แหละนะครับ สวย เปล่าไม่สวยเท่าไหร่ <laughs> เฮ้ย โดนอยู่ นึกว่าจะไม่โดนยอน เดี๋ยวเรานะครับต้องรีบหาทางด้านของ Demon Hunter มาดีกว่านะครับ ถ้าลงสอง Demon Hunter ก็อาจจะไม่อึด แต่ก็ลงลงไปก่อนนะครับผม โอ้โห ไอเทมก็ได้อยู่ เราได้ของดีมาแล้วนะครับผม เราได้ของดีมาหลายชิ้นแล้ว เราก็ต้องได้ของไม่ดีบ้างนะครับ สลับผลัดเปลี่ยนกันไป เดี๋ยวมันจะตึงเกิน บูมสติ๊กเนี่ยไว้ใส่มาละ กว่าจะโผล่หัวมา ถ้าแบบนี้ อืม อืม นี้ก่อนแล้วกัน เอาสวยครับ ลงสี่ไปเลย ชนะต่อเนื่องครับตอนนี้ ตอนนี้ชนะต่อเนื่องตึงๆครับคุณผู้ชม รอบที่สามนะครับ เรายังหนึ่งร้อยเต็มอยู่นะครับเหลือจะเชื่อ เห็นไอเทมชิ้นแรก สองชิ้นแรกนี้ผมนึกว่าผมจะ ไปก่อนแล้วนะครับผม ของไม่สวยเลย รอบนี้น่าจะโดนครับ เฮ้ย ไม่โดนมั้ง เป็น เป็นเทลครับ สวย รอบที่สิบสามยังตึงอยู่นะครับผม ตัวเหลือเพียบ นี่ก็น่าลง support ได้นะ แต่ว่า อืม นี่แหละลงรอบนี้ไปก่อน โอ้โห โอ้เป่าไม่สวยฮะ เรียบร้อยผมโดนแล้ว ผมโดนแล้วรอบนี้ โอ้โห บัตเตอร์ไฟ อ่ะ เกือบหลับแต่กลับมาหรือเปล่า โอ้ไม่น่ากลับครับ โดนเทพยอน เอากลับมาได้เฉย เกือบหลับแต่กลับมาได้ ครับ อัพเลเวลขึ้นไปเลยดีกว่า ตอนนี้เรายังขาดโอเมนแล้วก็ริกเตอร์นะครับคุณผู้ชม เรายังใช้สามนอร์แมนอยู่นะ สามนอร์แมนในการช่วยยื้อชีวิตนะครับผม ฟลอเรนติโนเราถึงเก่ง อันนี้เราจะห่างหายจากสัตว์ป่าไปก่อนนะครับคุณผู้ชม บัตรอัพดาว อืม มีสองตัวที่จะอัพนะครับ มีเทน ไอเทมตัวนี้น่าจะเป็นเทนได้นะครับ ม้าก็ได้นะจริง มีทอยให้อยู่ มีทอย มีเคียว มีเกราะเกิดนะครับผม แวนสองดาว อืม เลเวลแปดละ แปดครึ่งแล้วนะ ตัว ห้าเหรียญเนี่ยออกมาแต่เซริก้านะครับ ถามว่าใช้เซริก้าได้ไหมก็ได้แหละนะครับผม เรามีโอฟนะยิงแรงอยู่นะ รอบที่สิบหกครับ เอานอร์แมนออกไปแล้วครับ เจอทางด้านของ อะไรเนี่ย แครี่เหรอ โอ้ย เทพยอนโคตรตึงครับ เทพยอนเขาเนี่ยโคตรตึงครับคุณผู้ชม โอ้โห ไม่น่า ไม่น่าเอานอร์แมนออก น่าจะยืนให้สะท้อนไปก่อนนะครับผม เสียดายจริงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะรีบอัพขึ้นเลเวล อ่า เลเวลเก้านะครับ แล้วก็ จะ หาริกเตอร์มาลงก็จะอึดแล้วนะครับ ยอนเขาตึงจริงครับ ลูดเร็วเชียว ถอยไป นาคอสดีกว่า ให้นาคอสไปลำดีกว่า แต่ลำแน่นะครับ แบบนี้นาคอสผมได้ลำแน่นอนครับคุณผู้ชม ใส่เคียวไปด้วย อย่างน้อยก็หนึ่งทีแหละอะ แจกตัดเลือดข้างหลังไปก่อนครับ ตอนนี้รอบที่สิบเจ็ดยังไม่มีใครแตกนะครับ อาจจะเป็นเราก็เป็นได้นะครับผม แต่คงไม่ลบทีเดียวถึงเจ็ดสิบแปดครับ เจอบ้านนี้เป็นบีทกับฟอร์เรนนะครับคุณผู้ชม แล้วก็มีเทลมาด้วย แล้วนาคอสเขาเปิดมาสลับกันอย่างนี้ครับผม โอ้มีม้ามาก็ด้วยนะครับผม นี่ผมลำก็ไปก่อนครับผม โอ้โห รอบนี้ผมน่าจะแห้งนะฮะ จุกจุกครับ จุกจุกครับ อืม ม้าเขามีสมุดเขียว กับทอยพร้อมเลยนะ เมนครับ แล้วเทนกับริกเตอร์แล้วก็ม้าก็ยังไม่ออกนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวค่อยอัพ อ่า เลเวล รอบหน้าแล้วกันนะครับ เกือบจะมีคนแตกแล้วครับคุณผู้ชม ใกล้ละ อดทนอีกนิด มาครับรอบที่สิบแปดเปิดมาเจอ Element โคตรถึก เอาลงไหมเนี่ย มีม้าด้วย ลำไปก่อนหนึ่งกระบวนท่าเขาลำสวนมาเขาหน้าคอสองดาว โอ้เอาไม่ลงไง เรียบร้อยเอาไม่ลงลบไปอีกสิบแปด ถ้าไม่มีตัดเลือดนี่เอาไม่ลงจริงนะครับ ไป <coughs> รอบที่สิบเก้าครับเลเวลเก้าเรียบร้อยนะครับแต่ตัวยังไม่เต็มนะครับผมยังไม่ full combo นะไปครับ เจอบ้านนี้ support บี support น่าจะไหวนะครับ ลำไปก่อนเลยนะคอจ๋า ปึ๊บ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 สวย งาน เฮ้ยเพต้าน่าจะชนะนะครับผม อืม อืม อ่าลิกเตอร์ดีแลกมาแล้ว เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราได้ทางด้านของอ่า Demon Hunter มาแล้วนะครับคุณผู้ชม สี่ฟอร์เรนกับสาม Demon Hunter แล้วเหลือแค่ เอาขวานมาลงนะ อันนี้ให้ลิกเตอร์ก่อนนะ Boomstick นะเฮ้ยได้อยู่ เกราะเกิด ซับฟ้านะครับ อืม อ่าเทนมาครับ ผมต้อง ใส่ซับฟ้าให้เทนนะครับแล้วก็ทอย แล้วก็เกราะเกิด ลืมอัพ นั่นแหละครับเก็บไว้อัพม้าเนี่ย เดี๋ยวก่อนสู้ไหวเปล่า อ่าแตกไปแล้วครับหนึ่งบ้านนะพอฟู พอฟู Demon Hunter เห็นไหมครับโคตรอึดครับคุณผู้ชม พอฟูแล้วโคตรอึดนะครับ ลิกเตอร์เป็นตัวที่ใช้พลังงานน้อยนะครับผมก็ ใส่แค่นั้นแหละ Boomstick นะครับ และพลังงานไปอีกครับผม อืม ทอยชิ้นแล้วกัน เอาไว้ให้ม้าครับ เอาไว้ให้ม้าครับอีกชิ้นหนึ่งโอเคม้ามาแล้วครับอันนี้ก็ฟูละ อ่านี่เรียบร้อยฟู เกี่ยวไป เกราะเกิดไป ผมลืมอัพดาวอีกแล้วคุณผู้ชมไม่เป็นไรครับ นะคอได้ลำอยู่แล้วนะเพต้าเป่าไม่เข้าหรอกนี่ ขนาดดาวเดียวอ้าวแต่ว่า <laughs> เอา อะไรเนี่ย โดนอะไรเนี่ย เผ่าอะไรวะเนี่ย Demigod เอ้ย เออ Demigod นะครับ ลิกเตอร์เหมือนกันนะ Demon Hunter เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ โดนซะแล้ว โอเคครับนาคอสสองดาวครับ อืม อ้าวเทนสองดาวด้วย มา สวยครับตีหนึ่งในสี่แล้วนะครับณจุดจุดนี้ ไปครับเทนฟาดฟาดกลับหลังมาครับเล่นท่ายากซะแล้วครับไปครับผมนาคอสลำไปก่อนหนึ่งกระบวนท่าครับยกลอยไปเหลือแค่ม้ากับเพต้านะครับณจุดจุดนี้แล้ว ว่างครับม้าเรากระทืบหน้าแล้วครับสตันครับก็ไม่มีทอยนะผู้ชมแล้วก็ต่อต่อกันไปแล้วก็แตกไปอีกหนึ่งบ้านนะครับคุณผู้ชม รอบนี้ก็ดูจะจบกันไวนะเนี่ยรอบที่ยี่สิบสามไปกันหมดแล้ว ไอเทมเราก็ถือว่าดี ดีนะครับผม แต่ยังไม่สุดครับขาดสมุดเขียว แต่ก็ไม่เป็นไร เราเป็นสีขวานะ เราได้ ฟาดขวานแน่นอนอยู่แล้วนะครับผม โอเคครับ เอาเหลือสองบ้านแล้ว รอบนี้น่าจะเป็นรอบตัดสินนะครับคุณผู้ชม นาคอสยังไม่ได้เปิดลำนะครับ แล้วก็มี เราน่าจะไหวนะ ม้าเขาไม่มีทอยนะครับ เอามินไปรับด้วย เขาไม่มีแรงเบเกอร์นะ ไป ม้าเราได้ทึบก่อน สวย เห็นฟาดไปครับจุดนี้ครับผม นาคอสว่าไงครับ รำไปก่อนหนึ่งกระบวนท่า คิดถูกแล้วที่เอาทอยมานะครับผม โดนเทลยิงนะ เหลือม้าตัวเดียว ตุยสิเพื่อน เรียบร้อยแล้วก็จบไปอย่างสวยงามครับคุณผู้ชม นี่ ม้าไม่มีทอยนะ ม้าเขานะ โดนสตันง่ายๆเลยนะครับผม เรียบร้อย ก็ยังถือว่า พอใช้ได้อยู่นะครับสำหรับ สี่ Foreign กับสาม Demon Hunter ก็เล่นให้ติดหนึ่งในสี่ง่ายอยู่นะครับผม ยิ่งถ้ามีนาคอสเปิดลำนี่สบายเลย เรียบร้อย ถึกๆกันไปนะครับ ทั้งถึกทั้งแรง ถึกแรงจริงของแท้นะครับคุณผู้ชม สี่ Foreign สาม Demon Hunter สี่ขวานนะครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม มีคอมเมนต์คอมโบและก็แนะนำด้านล่างคลิปได้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ โคตรมันนะครับเพื่อนๆ